แรงงาน EPS ที่กำลังจะเดินทางมาประเทศเกาหลีใต้ อย่าทำแบบนี้เด็ดขาด ไม่งั้นท่านจะกลายเป็นผีน้อยโดยที่ไม่รู้ตัว วันนี้เจอมาแล้วครับผม อย่าเฮ็ดเด็ดขาดครับพี่น้อง ฟังสนอง วรรณษาสิเว้าสู่ฟังนะครับเด้อว่าเฮ็ดจังไดว่าซั่นมีน้องคนหนึ่งติดตามผมมานานแล้ว แล้วก็ขอความช่วยเหลือจากผมในเรื่องคำปรึกษามาตั้งแต่เดือนธันวาคมแล้ว แกมาเกาหลี แกมาแล้วเงินนายจ้างบ่ค่อยอยากจ่ายอันนี้คืองานอุตสาหกรรมนะครับพี่น้องต้องบอกกับพี่น้องอย่างนี้นะครับว่ามาประเทศเกาหลีใต้ไม่ว่าคุณจะมางานอะไรก็แล้วแต่ อุตสาหกรรมเกษตรปศุสัตว์หรือก่อสร้างแล้วแต่ดวงคือเก่าแล้วแต่ดวงน้องคนนี้มาแล้วนายจ้างบ่ค่อยจ่ายเงิน2 เดือน3 เดือนจ่ายครั้งหนึ่ง3 เดือนจ่ายมาทีละล้านล้านกว่าวอนเงินมันก็บ่พอใช้ทางบ้านก็หนี้สินยืมหนี้ยืมสินมารอสัญญาจ้างมาตั้ง2 ปีกว่าสิได้มาแล้วก็มาเจอโรงงานแบบนี้แกก็เลยโทรปรึกษากับผมผมก็ว่าโทรหาศูนย์ช่วยเหลือแกก็ว่าศูนย์ช่วยเหลือก็ว่าให้อยู่ไปก่อนนู่นนี่นั่นก็ว่ากันไปอันนี้ผมบ่ขอบอกไปอีกนะครับในเรื่องนี้นะครับแกก็เลยปรึกษาผู้นั้นผู้นี้ก็เลยมีคนแนะนำให้แกว่าไปเลยออกไปเลยว่าซั่นนี่ฟังผมนะอาจจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่กำลังจะมาใหม่ออกมาเลยเดี๋ยวเถ้าแก่เขาจะเซ็นรับรองเถ้าแก่เขาจะจัดการเรื่องเอกสารให้ทุกอย่างนี่ฟังผมนะเพิ่นบอกมาแบบนี้เพิ่นบอกว่าเถ้าแก่จะจัดการให้ทุกอย่างไม่ต้องเป็นห่วงพี่ออกมาจากที่นั่นเลยแกก็บ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟหยังแกก็ออกมาเลยครับพี่น้องแกออกมาตั้งแต่เดือนไสล่ะเดือน3หรือใดนี่ละบ่แน่ใจแกก็มาอยู่โรงงานนี่แกก็ว่าได้เงินดีตลอดนะแกโทรหาผมโอเคอยู่อ้ายโอเคอยู่อ้ายบัดที่นี่อยู่มาฮอด5 เดือนครับผมคือมื้อวานมื้อก่อนนี่แหละแกก็เลยไปถามตัวแกว่าเมื่อไหร่จะเซ็นสัญญาให้ฉันพะนะเมื่อไหร่จะจัดการเรื่องเมื่อไหร่คุณจะเซ็นสัญญาให้ฉันนายจ้างบอกว่าคุณต้องไปโคยงเซ็นเตอร์ก่อนพะนะเอามันตั้ง5 เดือนแล้วอ่ะคือแกออกมาจากโรงงานเดิมคือมาทำงานอยู่หันเลยบ่ได้ไปลงทะเบียนอีหยังนี่คือผิดแล้วผมก็บ่รู้ว่าแกมาได้แบบไหนแกมาโรงงานที่2นี่แกก็มีแต่ว่าแกไปแล้ว5 เดือนแล้วไปโคยงเซ็นเตอร์เขาก็บอกว่าคุณเป็นผีน้อยเรียบร้อยแล้ว นะ คุณเป็นผีน้อยเรียบร้อยแล้ว กรณีแบบนี้ก็คือความหมายว่า ถ้าคุณออกจากโรงงานเดิมนะ ถ้าเขาเซ็นย้ายให้คุณนะอันนี้คือถ้าคุณคุยกันกับเขาดีๆว่าฉันต้องการที่จะย้ายงานโอเคถ้าเขาเซ็นย้ายให้คุณปุ๊บ คุณต้องไปลงทะเบียนว่างงานที่โคยงเซ็นเตอร์ในเขตที่คุณจะไปบ่แม่นว่า พ่อเขาบอกให้ไปก็ไปเลยแล้วก็ไปเฮ็ดงานนำเขา บ่ได้รู้เรื่องรู้เล่าอย่างเลยจนฮอด5 เดือนไปถามเขาเขาบอกไปโคยงเซ็นเตอร์โคยงเซ็นเตอร์บอกว่า บ่ได้แล้วคุณเป็นผีเรียบร้อยแล้วอันดีแล้วว่าซั่น เป็นไงครับพี่น้องมาที่นี่ ก็เพราะว่าหยังเพราะว่า เชื่อใจเขาว่า นายจ้าง ปลายทางเนี่ยเขาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะทำให้พะนะ แกก็เลยเชื่อใจเขาแกก็เลยมา เอาไปมา5 เดือนเขาบ่เซ็นบ่หยังให้จักอย่างไปถามเขา เขาก็พาไปแล้วโคยงเซ็นเตอร์เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วคุณเป็นผีเรียบร้อยแล้วพะนะนี่ เขาบ่ได้เฮ็ดหยังให้แล้วบัดที่นี่เขาไปเช็คเบิ่งสถานะ เฒ่าแก่ เซ็นให้คือ เนรเทศ นี่ การที่คุณจะหนีออกมามันมีอยู่2กรณีที่เขาจะเซ็นให้คุณคือเนรเทศให้คุณกลับบ้านหนึ่ง คือเขาบ่รับผิดชอบแล้วคือคนเนรเทศแล้วคุณหลบหนี เขาเซ็นว่าคุณหลบหนีสองก็คือเซ็นง่ายมันเซ็นออนไลน์ได้ มันเซ็นออนไลน์ พี่น้องอยากรู้ว่าเขาเซ็นแบบใดพี่น้อง ให้ดาวน์โหลดแอป EPS นะครับดาวน์โหลดแอป EPS มาไว้ในโทรศัพท์หมู่เจ้าเช็คสถานะตัวเอง มันจะมีเงินพวกเงินกุกมินเอ้ยอย่างต่างๆแล้วมันก็เขียนขึ้นว่าคุณจะอยู่ในเกาหลีได้ถึงวันไหนวันไหนนี่มันจะมี แต่ถ้าเขาเซ็นย้ายให้คุณแล้วคุณบ่ดูบ่เช็คสถานะภายใน30วันภายใน30วันถ้าคุณบ่ไปเช็ค ถ้าคุณบ่ไปลงทะเบียนว่างงานคุณเป็นผีเรียบร้อย คือแสดงว่าน้องคนนี้เป็นผีตั้งแต่เดือนแรกโอ้เป็นผีตั้งแต่ออกมาแล้วตั้งแต่เขานายจ้างเซ็นให้เดือน4ว่าเนี่ยละเทศ บ่รู้ตัวว่าเจ้าของน่ะกลายเป็นผีแล้ว พอบ่รู้คือแกบ่รู้ล่ะแกนึกว่า ทางบริษัทปลายทางนี่เขาจะทำเรื่องให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ความเป็นจริง คุณต้องไปเซ็นสัญญาคุณต้องเซ็นด้วยตัวคุณเองแล้วก็ต้องเซ็นกันอยู่ที่โคยงเซ็นเตอร์อยู่ที่ ไอ้กรมแรงงานของเกาหลีมันค่อยสิแม่นครับพี่น้องมันบ่แม่นว่าเขาสิจัดการให้หมดมันบ่แม่นเจ้าต้องเซ็นด้วยตัวเองน้องเขาบอกย้ำนักย้ำหนาว่า คุณต้องได้ทำเองทุกอย่างแม้กระทั่งตอนเฒ่าแก่เขาจะเซ็นย้ายเจ้าก็ต้องไปเซ็นรับรองแต่ว่าบางคนเขาก็เซ็นออนไลน์ให้ก็ได้คือกันเซ็นย้ายออนไลน์ให้ก็ได้คือกันแต่กรณีนี้เขาเซ็น เนรเทศคือว่าเจ้าหลบหนี พลาดเลยครับพี่น้อง อย่าไปหาเสียไผแกบอกว่าอย่าไปเชื่อไผเด้ออ้ายว่ามาเลยมาเลยเดี๋ยวเขาสิจัดการให้ เดี๋ยวเฒ่าแก่จัดการให้เอกสารทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวเฒ่าแก่เฮ็ดให้ อ้ายบอกคนที่เพิ่นกำลังจะมาใหม่เนี่ยว่าอย่าหาทำอย่าไปเชื่อ มันเฮ็ดบ่ได้ คือ ถ้าคุณหลบหนีออกมาแล้วนี่ คุณต้องดาวน์โหลดแอป EPS มาแล้วคุณต้องเช็คเรื่อยๆภายใน30วันที่คุณออกมานี่ ถ้าเขาเซ็นให้คุณว่าคุณย้าย เพราะว่าคุณบางที่คุณอาจจะตกลงกับเขา ว่าฉันจะย้ายนะเขาบอกนั่นเซ็นให้คุณก็ออกไปเลยก็มีกรณีแบบนี้ก็เคยมี ออกไปแล้วเขาเซ็นย้ายให้ที่หลังโอเคเฮาเขาเบิ่งในแอป EPS อ้าวเขาเซ็นย้ายให้แล้ว เฮากลับไปลงทะเบียนว่างงานอันนี้คือถูกต้อง ไปลงทะเบียนว่างงาน แล้วก็หางานได้3เดือน แต่ว่าหลังจากที่เขาเซ็นย้ายให้คุณนี่ภายใน30วันนี่คุณต้องไปโคยงเซ็นเตอร์ไปลงทะเบียนค้นหางาน อย่าออกมาแบบนี้เด็ดขาดแกย้ำนักย้ำหนาว่าอย่าออกมาแบบนี้ไอ้แต่ถ้าเจ้าตั้งใจว่าเจ้าสิโดดแท็กก็แล้วแต่เจ้าสิออกมาก็สร้างบ่เป็นหยัง แต่ของแกนี่แกบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นผี ผมก็เลยเสียใจผมเครียดมาก ผมคิดว่าเขาจะทำให้ผมทุกสิ่งทุกอย่างนายจ้างปลายทางจะทำให้ผมทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันไม่ใช่น้องเขาเว้าแบบนี้ กลายเป็นคนบ่มีวีซ่าเรียบร้อยแกก็ว่าโอ้บัดนี้นี่วันจันทร์จะถามเฒ่าแก่ว่า จะยังจ้างฉันต่อหรือเปล่าถ้าเขาบ่จ้างต่อ ผมก็คงต้องหาทางไปอ้ายหนี้สินผมก็บ่ทันได้เบิด ทางบ้านผมก็บ่อยากให้รู้เพราะว่าผมกลัวเพิ่นจะเครียด เพราะตัวผมก็เครียดว่าแห้งแล้วปวดหัวคักคิดหลาย <coughs> ผมคิดหนักคักว่าซั่นมื้อนี้โทรคุยกับผมเมื่อกี้นี่ เลยบ่อยากให้ทางบ้านรับรู้ นี่ครับพี่น้อง เป็นอะไรเรื่องเล่านี่บ่แม่นธรรมดาเด้ น้องๆที่กำลังจะมาใหม่ฟังผมเด้อ ถ้ามื้อเจ้าคิดว่าตัดสินใจ โอเคละ มันอยู่ยากมันอยู่แค้นมันนู่นนี่นั่นคือกรณีของน้องเขาก็บ่อยากอยู่ล่ะนายจ้างคนแรก3เดือนจ่ายเงินเทื่อนึงมาใหม่ๆแกก็บ่มีเงินแกสิไปหันไปนี่ผมก็บอกว่าเจ้าหนี้ผมก็บ่ได้ใช้ ผมก็ถามน้องโทว่าสิให้อ้ายตัวสิยืมอ้ายก่อนบ่ผมก็บอกน้องเขาอยู่แกก็ว่าบ่เป็นดอกอ้ายอันผมยืมนำหมู่แล้วว่าซั่นให้ไปตัดดอกคนทางบ้าน เพราะว่าเฒ่าแก่บ่จ่ายเงินผม2เดือน3เดือนแล้วจ่ายก็จ่ายมาเทื่อละล้านว่าซั่น แกก็เลยนี่ล่ะก็เลยตัดสินใจออกมาแบบนี้แหละครับพี่น้อง แล้วน้องๆที่กำลังจะมาใหม่ผมบอกเด้อครับเด้อ ให้พากันคิดหลายๆรอบ มันบ่แม่นว่าเฮาออกมาแล้วเฮาจะ แล้วเฮาจะไปนายจ้างใหม่แล้วเขาจะเซ็นให้เฮาเลยมันบ่แม่นมันต้องทำตามขั้นตอน คุณออกมาแล้วถ้าเขาเซ็นย้ายให้คุณแล้วปุ๊บ คุณก็ต้องไปลงทะเบียนว่างงานที่โคยงเซ็นเตอร์ นะครับแล้วก็ไปหางานมีข้อความเขาเฮาก็ไปดูงานโอเค โรงงานนี่เขาส่งข้อความมาคุณก็ไปดูงานโรงงานทางนี้ดูส่งข้อความมาคุณก็ไปดูงานแบบนี้มันถึงจะถูกต้อง ถ้าคุณออกมาแบบนี้เลยคือเขามองว่าคุณเจตนาที่จะหนีแท็ก เขาก็เลยเซ็นเนรเทศให้คุณ แต่มีกรณีหนึ่งน้องคนหนึ่งน่ะ พอแต่ออกมาแล้วเฒ่าแก่เซ็นย้ายให้ทีหลัง แต่มันเกิน30วันแล้วแกบ่รู้แกบ่มีแอป EPS พอแกดาวน์โหลดแอป EPS มาแกถึงรู้ว่า มันเกิน30วันมัน1วันแล้ว เกิน30วันมัน1วันแกไปโคยงเซ็นเตอร์เขาบอกว่าคุณเป็นผีเรียบร้อยแล้ว ใน30วันทำไมคุณไม่มา มันเกินมา1วันฉันช่วยอะไรคุณไม่ได้เขาบอกจังซี่เลย คนนั้นก็เสียใจคักเสียใจเนี่ยแต่ก็ยังดีว่าเฒ่าแก่ยังจ้างแกต่ออยู่คนนั้นนะแต่น้องคนนี้โทรหาผมมื้อนี้ยังบ่รู้ชะตากรรมเลย แกบอกว่าแกเสียใจมากคนเบิดบ้านมีผมคนเดียวละอ้ายที่สอบมากับ EPS เป็นความหวังของหมู่บ้านโอ้ผมก็เรียกตัวน้องเขาอยู่เพราะว่าน้องเขาปรึกษาผมมาตั้งแต่เดือนธันวาแล้วแล้วก็ปรึกษากันโทรหากันคุยกันให้นั่นกันมาเรื่อยๆจนมื้อนี้แกจบเลยกลายเป็นผีน้อยโดยที่บ่รู้ตัวครับพี่น้อง นะ พี่น้องฟังแล้วก็คิดเอาเด้อครับเด้อผมก็นี่แหละเอามาฝากพี่น้องแค่นี้แหละ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างหรือบ่เป็นประโยชน์บ้างสำหรับน้องๆแรงงาน EPS เฮาแต่ก็ให้พากันคิดหลายๆนะครับพี่น้องเด้อว่าเฮาสิไปดีบ่หรือจังไดเฮาสิโดดหรือบ่โดดจังซี่ก็พิจารณาเอามันแล้วแต่ดวงอีหลีครับพี่น้องบ่ว่าสิอุตสาหกรรมหรือก่อสร้างหรือเกษตรปศุสัตว์งานทุกอย่างมาเกาหลีนี่แล้วแต่ดวงอีหลีบางคนว่าเอามา ถูกต้องตามกฎหมายแล้วจังสิแล้วแต่ดวงโอ้ยไปผีดีกว่าดอกอันนั้นก็แล้วแต่หมู่เจ้าผมบ่ได้บังคับให้ผู้ใดเชื่อหรือบ่เชื่อ ผมมาเว้าสู่ฟังซื่อๆหมู่เจ้าลองมาเบิ่งมาเปลี่ยนผมเบิ่งจักมื้อสองมื้อหมู่เจ้าสิปวดหัวเลยแต่ละมื้อจักไผต่อไผแน่เขียนมาหาผม จักผู้ใดแน่เขียนมาอันแนวดีๆก็บ่ค่อยมีดอกมีแต่ส่วนหลายมีแต่คนมีปัญหาทักมาหาผม ผมได้ซ้ำศาลพระภูมิเลยเด้อบ่แม่นศาลไฟฟ้องนี่ นะครับพี่น้องถ้าว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์สนองวรรณสาด้วยครับเด้อมันค่ำแล้วตะเวนตกดินแล้ว มื้อนี้ก็เอาเรื่องเล่าแบบนี้มาฝากพี่น้องบางคนว่าผมบอกตั้งแต่เรื่องทางลบกันแล้วแต่หมู่เจ้านะมันเป็นความจริงทั้งหมดที่ผมบอกนะครับเด้อฝากพี่ฝากน้องแค่นี้ กราบขอบพระคุณทุก Subscribe กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ให้สนองวรรณษาตลอดมาถ้าเรื่องเล่านี้เป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์ให้สนองวรรณษาเป็นกำลังใจให้สนองวรรณษาด้วยครับเด้อพี่น้องมาใหม่ให้คิดดีๆบ่อีหลีอย่าหาทำครับเรื่องแบบนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับกลับกันครับมืดแล้ว